เปิดบ้านแนนทัดดาวเจ้าของฉายากำแพงเมืองไทยตอนเล่นอาชีพในลีกญี่ปุ่น วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเปิดบ้านทัดดาวนึกแจ้ง เจ้าของฉายากำแพงเมืองไทยหลังไปเล่นวอลเลย์บอลอาชีพลีกที่ญี่ปุ่นในวัย ยี่สิบเก้า ปี วันที่ หก กันยายน วอลเลย์บอลหญิงไทยคว้าแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม เป็นสมัยที่ สาม ไปครองหลังแข่งนัดชิงกับทีมชาติจีน ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติจีนไปได้ สามต่อสอง เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า และ สิบหกต่อสิบสี่ และอีกหนึ่งบุคคลที่หากไม่พูดถึงคงไม่ได้สำหรับแนนทัดดาวนึกแจ้ง มิดเดิลบล็อกเยี่ยมบอลเร็วประจำทัวร์นาเมนต์นี้อีก สิบหก แต้มเรียกได้ว่าฝีมือไม่ธรรมดาเลยทีเดียว โดยทัดดาวนึกแจ้งนักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยได้ไปเล่นให้กับ เจ ที มาเวลรัส สโมสรวอลเลย์บอลอาชีพลีกแดนญี่ปุ่น แต่ปัจจุบันทัดดาวนึกแจ้งได้แยกทางกับ เจ ที มาเวลรัส หลังหมดสัญญาแล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งวันนี้เราจะพาไปชม บ้านของทัดดาวนึกแจ้งที่ประเทศญี่ปุ่น ที่เคยไปอาศัยอยู่นานกว่า สาม ปี จะสวยขนาดไหนนั้นไปชมกันเลยค่ะ